คิดว่าโลกใบนี้น่าอยู่หรือยัง
ไม่ค่อยครับ
เกือบน่าอยู่ครับ
น่าอยู่แค่บางประเทศ
นิดนึง
ยังค่ะ ไม่ได้คิดว่านี่คือสิ่งที่เราควรจะได้รับ
ประชากรบางคนก็ไม่ได้มีจิตสำนึกดีขนาดนั้น
โอกาสเข้าถึงทุกคนไม่เท่ากัน
การตัดสินคนจากภายนอกครับคนสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจคนรอบๆตัวครับ
มันไม่น่าอยู่เท่าไหร่ค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่น่าอยู่ ก็บอกเหตุผลมาดิ คิดว่าโลกใบนี้น่าอยู่หรือยัง
ก็มีทั้งที่น่าอยู่แล้วก็ไม่น่าอยู่ค่ะ
ไม่ค่อยครับ
น่าอยู่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เกือบน่าอยู่ครับ
มีทั้งน่าอยู่แล้วก็ไม่น่าอยู่
น่าอยู่แค่บางประเทศ
ยังค่ะ
น่าอยู่นิดนึง
ไม่ขนาดนั้นค่ะ มองในมุมมองของวัยรุ่นไม่ได้คิดว่านี่คือสิ่งที่เราควรจะได้รับ
มันดีขึ้นกว่านี้ได้ครับ
ผมว่ายังนะครับตอนนี้
ยังค่ะ
ยังนะคะ คิดว่ายังค่ะ
ยังค่ะ
ถ้ายังไม่น่าอยู่ ข้อเสียของโลกใบนี้ตอนนี้คืออะไร
ทรัพยากรขยะล้นโลก
อากาศมันร้อนขึ้นเพราะว่ามลภาวะมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกครับ
ภาวะโลกร้อนแล้วก็เรื่องอาชญากรอาชญากรรมหรือเหตุการณ์ก่อการร้ายทำให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันค่อนข้างที่จะระแวงมันไม่โอเคเลย
เป็นเรื่องของคนแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เจอในชีวิตประจำวันค่ะ
ประชากรบางคนก็ไม่ได้มีจิตสำนึกดีขนาดนั้นเคยไปห้างอยู่ดีเขาก็มาแซงคิวเฉยๆเลยค่ะ
บางทีสังคมมันไม่ค่อยถูกจริตกับเรา บางคนเราเข้ากับคนอื่นไม่ได้ก็เลยทำให้สังคมที่เราอยู่มันไม่น่าอยู่
รู้สึกว่าโอกาสเข้าถึงทุกคนไม่เท่ากัน ยังไงคนที่มีมูลทรัพย์มากกว่า มี connection มากกว่าก็ได้รับโอกาสมากกว่าคนที่มีน้อยกว่าอยู่แล้ว
คงเป็นเรื่องการตัดสินคนจากภายนอกครับคนสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจคนรอบๆตัวครับสนใจแต่ตัวเอง
แล้วคิดว่าอะไรจะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น
การที่คนเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันละมั้งครับ
ง่ายๆเลยครับเอาใจเขามาใส่ใจเรา
มันมีหลาย ๆ ปัจจัยค่ะ อย่างสังคมเพื่อนมนุษย์ที่แบบช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้ อะไรที่มันไม่ได้จริงจังซีเรียสมากก็หย่อนๆกันไปบ้าง มันก็ทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้น
พวกเราครับเพราะว่าก็ถ้าทุกคนตั้งใจทำให้โลกนี้มันน่าอยู่จริงๆทุกอย่างมันก็จะน่าอยู่ครับ
เรื่องมีน้ำใจกับเพื่อนๆรอบๆตัวคนอื่นรอบๆตัวครับแบบเรื่องเล็กน้อยๆที่แบบว่าเราเห็นแล้วก็คอยบอกคอยเตือนเขา
การที่คนมีจิตสำนึกที่ดีมันก็เป็นการเริ่มต้นทำอะไรที่ดีค่ะ
คนในสังคมค่ะสิ่งแวดล้อมต่างๆสิ่งแวดล้อมค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็คนในสังคมที่เรามีอยู่มันค่อนข้างดีแต่ว่าภายนอกสังคมที่เราพูดคุยด้วยหรือว่ารู้จักด้วยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
ผู้คนอะเอาแต่ตัวเองเกินไปจนบางทีมันรู้สึกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็แบ่งปันแชร์กันได้มากกว่าขับรถอะไรเงี้ยบางทีก็ควรที่จะใจเย็นๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนวัยเราบอกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่เราจะพูดอะไรเขา
จริงๆมันก็อาจจะแบบแล้วแต่คนก็ไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างแต่ก็ยังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแบบอยากให้ลองแบบมองโลกในหลายๆมุมอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบน่าอยู่ขึ้น
แล้วถ้าสมมติว่าต้องเริ่มที่ตัวเราเองอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อาจจะช่วยกันประหยัดพลังงานที่ใช้ภายในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า
ช่วยกันทิ้งขยะให้ถูกที่อะค่ะ
เปลี่ยนจากแก้วพลาสติกเป็นแก้วเยติหรือว่าแก้วเก็บความเย็นค่ะเพื่อที่จะช่วย save พลาสติกที่มันแบบว่าย่อยยาก
การใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้อ่านหนังสือมากกว่านี้หาเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง
ทัศนคติออกจากกรอบของตัวเองมากขึ้นไปหาสิ่งใหม่ๆหรือว่าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากเปลี่ยนแปลง นิสัยเอาแต่ใจค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ เพราะว่าเป็นลูกคนเดียว
เข้าใจคนอื่นเยอะๆ ไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเกินไป
น่าจะเป็นเรื่องแกล้งเพื่อนครับผมชอบแกล้งเขาเวลาเรียนหนังสืออยู่มันจะไปรบกวนสมาธิเขาได้ผมจะพยายามปรับตัว
จะลองแก้ไขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนที่บางทีเราอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเป็นผลดีเนี่ยเราก็ลองเอามาปรับปรุงตัวเองก่อนได้ครับ
หนูคงจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พร้อมสำหรับโอกาสทุกอย่างที่เข้ามา
จะคอย take care เพื่อนๆรอบๆตัวมากขึ้นครับ
เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองให้มีจิตสำนึกที่ดีตามหลักธรรมสุภาษิตทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ
ทำความรู้จักคนส่วนใหญ่ที่เราเดินผ่านไปผ่านมาเราก็อาจจะไม่รู้ได้ว่าเขาเป็นคนยังไงแต่ถ้าสมมุติเราได้รู้จักกันจริงๆอาจจะทำให้เราเป็นเพื่อนกันได้มากขึ้นค่ะ
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับโลกใบนี้ครับ
อยากจะขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้เราได้มีชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวและสถาบันต่างๆที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ
ก็อยากขอบคุณโลกนะคะที่โอบกอดคนทั้งโลกให้แบบมีชีวิตต่อไป
ให้ทุกคนมีความสุขมากๆและใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขครับ
ขอให้คนทุกคนมีความสุขค่ะใช้ชีวิตไม่เครียดมากจนเกินไป
ให้ทุกคนทำตามหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ใช้ชีวิตไปวันๆให้อยู่รอดกันก็พอละค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ทำให้มีที่อยู่
ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอค่ะอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันไหมหรือว่าใครจะมองเห็นเราแล้วเราใส่ใจกับมันไหม
ขอบคุณที่อดทนกับมนุษย์อย่างเรามาโดยตลอดครับ
อยากให้มองรอบๆข้างบ้างครับ
ไม่ได้อยากจะบอกให้โลกใบนี้ใจดีกับเราแต่อยากบอกให้ทุกคนไม่ต้องทุกคนก็ได้ค่ะแค่เริ่มต้นที่ตัวเราแล้วเริ่มใจดีกับคนอื่นบ้างค่ะ
ก็สงสารโลกมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> แบบว่าสิ่งแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างแบบถูกทำลายเยอะค่ะอยากที่จะให้คนมาช่วยเหลือกันพัฒนาโลกค่ะ
ขอบคุณที่มีโลกใบนี้ขึ้นมาทำให้หนูได้รู้จักทุกๆคนได้มีเพื่อนได้มีสังคมทำให้รู้ว่ามันยังมีสิ่งที่มีชีวิตอย่างนี้อยู่ขอให้ทุกคน happy ค่ะ
ก็ขอบคุณโลกนี้นะคะที่มีสัตว์มากมายให้เราได้มาประกอบอาหารขอบคุณพืชที่มีให้เราได้กินผลไม้อร่อยมากขอบคุณค่ะ
ไม่มีค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ